สหรัฐอเมริกาอาจจะไม่สามารถที่จะสร้างเงินสกุลใหม่เพื่อมาล้างหนี้ได้ทัน เพราะว่ารัสเซียและจีนได้จับมือกันในการจัดการกับสหรัฐอเมริกา โดยใช้ระบบเศรษฐกิจและการค้ามาจัดการ ถ้าพูดกันตรงๆแล้วนะครับ ในโลกเนี้ยมองไม่ออกเลยครับว่าจะมีประเทศไหนที่จะสามารถเอาชนะสหรัฐอเมริกาด้วยการสู้รบได้ เพราะว่าอเมริกาเขาเกิดมาเพื่อสู้รบโดยแท้จริง ตั้งแต่ก่อตั้งประเทศเขามีการสู้รบกันโดยตลอด มีทั้งทักษะ มีทั้งเทคโนโลยี มีทั้งประสบการณ์อะไรมากมายเลยครับ ประเทศใดในโลกก็ไม่สามารถที่จะทัดเทียมเขาได้ เช่นเดียวกันครับ ประเทศที่เกิดมาก็เป็นพ่อค้าเลย เกิดมาก็รู้จักการค้าการขายเลย นั่นก็คือจีน จีนก็ได้ใช้ข้อได้เปรียบเนี้ยในการจัดการกับสหรัฐอเมริกา และเป็นการจัดการที่อยู่หมัดด้วยครับ ด้วยการจับมือกับรัสเซียในการซื้อขายพลังงาน ในการซื้อขายสินค้าในสกุลเงินหยวน และสกุลเงินรูเบิล และนอกจากนี้สมาชิกในกลุ่มบริก ซึ่งประกอบด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ที่นำเงินสกุลท้องถิ่นของแต่ละประเทศมาแลกเปลี่ยนกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ดอลลาร์สหรัฐ จีนยังได้ทำสัญญาซื้อขายพลังงานกับกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง รวมถึงซาอุดิอาระเบียด้วย โดยเป็นสัญญาระยะยาว เป็นการซื้อขายในสกุลเงินหยวน และยังไม่พอเท่านั้น รัสเซียยังได้จับมือกันเหนียวแน่นกับซาอุดิอาระเบีย ทำข้อตกลงในการลดการผลิตน้ำมันลง ซึ่งส่งผลกระทบเต็มๆ ให้เกิดอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกา พูดง่ายๆ เลยครับ นี่คือการทำลายเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเลย เมื่อเงินเฟ้อสูงขึ้น รัฐบาลกลางไม่สามารถนำเงินมาช่วยเหลือในธุรกิจต่างๆ ได้ เนื่องจากว่าการที่จะปั๊มเงินออกมาแบบตามอำเภอใจเหมือนอย่างในอดีต ยิ่งจะส่งผลให้เกิดอัตราเงินเฟ้อสูงมากขึ้นกว่าเดิมไปอีก ผมก็ยังเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นที่หนึ่งของโลกต่อไปอีกหลายปีครับ เพียงแต่สัดส่วนมันจะไม่มากเท่าเดิมอีกต่อไปแล้วครับ จาก 90 10 อาจจะเหลือ 70 30 และในที่สุดอาจจะเหลือ 50 50 ก็ได้ แต่เนื่องจากว่า 50 แรกเนี่ยอยู่ในมือของสหรัฐอเมริกา ส่วน 50 หลังกระจายไปอยู่ในแต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มบริก สหรัฐอเมริกาจะยังคงเป็นมหาอำนาจต่อไป แต่คงไม่สามารถที่จะสร้างเงินสกุลใหม่มาล้างหนี้ได้ตามที่เขาต้องการแล้วครับ